ในการเจริญภาวนา เราฝึก ตามหลัก สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ ในเบื้องต้น เราทำให้ มีฉันทะ มีความพอใจ ความมุ่งมั่นในการ ป้องกัน สติ ไม่ให้หลุดไป ไม่ให้ขาดไป ไม่ให้ อกุศลธรรม คือนิวรณ์ เกิดขึ้นได้ มีความ ระมัดระวัง ไม่ให้จิต ไปหาความบันเทิงในความ ทรงจำหรือจินตนาการ ไม่เอา เรื่องราวที่ อยู่ในระหว่าง ยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อย มาคิด ป้องกันไม่เกิดความ รำคาญความไม่พอใจความหงุดหงิด เข้ามาครอบงำจิต ระมัดระวัง ไม่ให้ความ เคลิบเคลิ้มความง่วงเหงาหาวนอน ครอบงำจิต ไม่ให้ความฟุ้งซ่าน วิตกกังวลต่างๆขึ้นมา เข้ามาครอบงำ ไม่ให้ความลังเลสงสัย ในเรื่องข้อวัดปฏิบัติในเรื่องเทคนิคในเรื่องวิธี ในเรื่องคำสอน เข้ามาครอบงำ นั้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ที่อบอุ่น ระหว่าง จิตตัวรู้และธาตุรู้ กับลมหายใจ คือสิ่งกำหนดรู้ เราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ ดีซะจนจิตไม่คิดจะหลุด เมื่อมีความพอใจ กับงาน พอใจภูมิใจ กับงาน เชื่อมั่นในคุณค่าของงาน เราก็ทำความเพียร <coughs> ป้องกันอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด แต่ถ้า ถ้าจิต หลุดไปได้ พอรู้ตัวแล้ว ก็หมายเอาไว้ว่าสิ่งที่ดึงจิตออกไปเป็นเรื่องไร้สาระ เป็นนิวรณ์เป็นกิเลส เพื่อกลับมาอยู่กับลมหายใจด้วยความเต็มใจ ถ้าใจหนึ่งยัง เพลินยังอยากจะคิดต่อ แต่แบบ ดึงจิตกลับมา บังคับให้กลับมาอยู่กับลมหายใจไม่นานมันก็จะ วกกลับไปหาของเดิม อันจะต้องปล่อยวางนิวรณ์ ละนิวรณ์ ด้วยความ เบื่อหน่าย ในนิวรณ์ ด้วยความละอายความเกรงกลัว ต่อนิวรณ์ ต้องมีความเด็ดขาด ความจริงใจ เพราะเวลาเราน้อย เราไม่มีเวลาจะ เสียกับ สิ่งไร้สาระเสียแล้ว นี่ก็คือการทำความเพียร ตามหลักสัมมาวายามะในอริยมรรค องค์ที่หก ที่ในการภาวนา การกำหนด ลมหายใจ ตน ต้องปลูกฝังให้เกิดสติ สติคือไม่ลืม สัมปชัญญะคือไม่หลง มีอาตาปิ ความพอดี ในการทำความเพียรความสมดุล บาลานซ์ระหว่าง ความตั้งใจและการผ่อนคลาย เรามีความ สันโดษ ก็ทำให้ กุศลธรรม ที่ไม่มีมาก่อน ปรากฏในเวลานั้น ปรากฏเพราะการทำความเพียร ในรูปแบบ เมื่อเราเพียรพยายาม ตามหลักสัมมาวายามะ สามข้อแรก คุณธรรม โดยเฉพาะโพชฌงค์ ก็เริ่มปรากฏ เมื่อสิ่งดีงามคุณธรรม ต่างๆเริ่มปรากฏในการภาวนา เราก็ทำความเพียรเพื่อดูแลเพื่อรักษา เพื่อบำรุง เพื่อพัฒนาให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังการ การ เจริญสมาธิภาวนาและจิตภาวนาเนี่ย เป็นกิจกรรม ที่เราได้ ทำสัมมาวายามะให้พร้อม ทั้งในการฝึก ป้องกัน กิเลสไม่ให้เกิดขึ้น ด้วยการละกิเลสที่เกิดขึ้นแล้วด้วยการ ปลูกฝัง กุศลธรรม คุณคุณธรรม ที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น และการดูแลและการพัฒนาคุณธรรมที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเราภาวนานี่สัมมาวายามะ ก็ย่อมนำไปสู่สมาสติ สมาสติถึงพร้อมเป็นสมาสมาธิ ซึ่งจิตพร้อมที่จะเกิดปัญญา